เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆที่เราเพียรพยายามรักษาสิวกันมาจนหายนะคะแต่สิวก็ยังกลับมาเป็นอีกเป็นเพราะอะไรเราไปฟังในคลิปนี้กัน การรักษาสิวไม่ใช่เรื่องง่ายจันทร์สว่างใช้คำว่ารักษาก็เพราะว่าคำว่ารักษาเนี่ยต้องใช้เวลามีขั้นตอนแล้วก็ต้องมีความละเอียดอ่อนมากกว่าการทาครีมทั่วๆไป เราผ่านจุดนี้มาแล้วนะคะนั้นการที่เราจะเลือกใช้ครีมอะไรในการปกป้องในการดูแลผิวหน้าของเรานะคะเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากๆคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสองตัวหลักนะคะที่ทำให้เกิดสิวได้ง่ายๆนะคะนั่นก็คือกันแดดกับแป้ง ทำไม กันแดดกับแป้งเนี่ยก่อให้เกิดสิวได้ง่ายก็เพราะว่าสองตัวเนี้ยนะคะอยู่กับผิวเราโดยตรงแนบอยู่กับผิวของเราเป็นระยะเวลานานๆนะคะเรียกได้ว่าอยู่กับเราทั้งวันกันเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะแป้งเนี่ยนะคะที่สาวๆจะต้องมีการเติมแป้งระหว่างวันนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจเพื่อความ ผิวสวยความเนียนกริบของหน้านะคะและบางคนนะคะยิ่งหน้ามันก็ต้องยิ่งตบแป้งเข้าไป และถ้าเราใช้แป้งที่ไม่ควบคุมการเกิดสิวใช้กันแดดที่ไม่ควบคุมการเกิดสิวปัญหาสิวก็จะวนกลับมาอีกนะคะเราก็จะต้องมานั่งรักษาสิววนๆแบบนี้กันไปตลอดทั้งชีวิต ยิ่งสุขมีเคสมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟังนะคะอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงเลยค่ะจากที่ยิ่งสุขเคยรักษามานะคะมีน้องนักเรียนเรียกว่าเป็นน้องนักเรียนดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนั้นที่เขามารักษานะคะกับยิ่งสุขเขาเรียนอยู่ม สี่นะ เป็นสิวอักเสบเป็นอักเสบเยอะมากเลยนะคะรักษาจนหายนะหายแล้วนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องนะคะรวมถึง ใช้กันแดดด้วยนะคะเขาไม่ได้ใช้แป้งนะคะเพราะเขาเป็นเด็กผู้ชาย ใช้อยู่ สองสาม ปีจนกระทั่งเข้ามหาลัยก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวเลยนะคะแบบอยู่ได้อย่างสบายๆเลยไม่มีปัญหาสิวมากวนใจเลย แต่มาวันหนึ่งนะคะน้องก็ไลน์มานะคะบอกว่าพี่ยิ่งสุขครับผมเป็นสิวเป็นสิวขึ้นเยอะมากเลยแล้วขึ้นมาเร็วมากเลยพร้อมกับส่งรูปมาแบบรัวๆเลยนะคะยิ่งสุขดูก็ยังอึ้งเลยค่ะสิวเยอะมากนะแล้วก็มาแบบเออ แบบเยอะจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ถามว่าเป็นสิวเพราะอะไรนะคะ ไม่ได้เป็นสิวมาตั้งหลายปีแล้วไม่ใช่เหรอ น้องก็สารภาพมาว่าเขาได้นอกใจพี่ยิ่งสุขนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้กันแดดของจันทร์สว่างนะคะ แต่ไปใช้กันแดดตามเพื่อนนะ ปรากฏว่านะคะนี่คือสิ่งที่เขาได้รับกลับคืนมานะคะ จากที่เขาไม่เป็นสิวต้องนานแล้วนะคะ แล้วเขาก็รักษาสิวมาจนกระทั่งหายแล้ว แต่กลับต้องมาตกม้าตายเพราะกันแดดแท้ๆนะคะ และถ้าถามว่าเพื่อนนักเรียนคนนั้นทำไมเขาถึงไม่เป็นสิวนะคะ สาเหตุของการเกิดสิวเกิดได้หลายปัจจัยนะคะ แล้วไม่ได้หมายความว่าใช้ครีมวันนี้พรุ่งนี้สิวจะเกิดนะคะ ใช้ครีมเดือนนี้นะคะ สิวก็อาจจะยังไม่เกิดก็ได้ อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ ในการ ก่อกำเนิดนะคะ เรื่องของสิวใต้ผิวนะคะ บางคนนะคะ สามเดือนก็ยังไม่รู้ หกเดือนก็ยังไม่รู้ บางคนทาไปปีหนึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองนะคะ มีภาวะของการเกิดสิวขึ้นแล้วจะรู้อีกทีก็มีสิวออกมานะบนหน้านะคะ ปรากฏขึ้นมาให้เห็นทีละเม็ดสองเม็ดนะคะ เพราะว่าสิวเนี่ยเขาจะไม่เกิดขึ้นทันทีทันใด ถ้าไม่ได้เกิดการสะสมตัวใต้ผิวเยอะนะคะ ถ้าเกิดสะสมน้อยๆก็ออกมาทีละเม็ดสองเม็ด ถ้าเกิดมีการสะสมเยอะก็อาจจะเกิดขึ้นมาพรึบเลยก็ได้นะคะ ถึงวันนั้นนะคะ เราก็ สายไปแล้วนะคะ ต้องมานั่งรักษาสิวกันยาวเลยทีเดียวใครที่รักษาสิวจนหายแล้วนะคะ เสียเวลาเสียเงินกับการรักษามาแล้วนะ อย่าเอาหน้าไปเสี่ยงกับสิ่งที่เราไม่รู้จะดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปเพิ่มความใส ไม่ต้องไปเพิ่มความเป๊ะ ไม่ต้องไปเพิ่มความปังนะคะ ผลออกมาอาจจะพังเหมือนน้องนักเรียนคนนี้ได้นะคะ หรือใครที่รักษาสิวจนหายแล้วเนี่ย แต่ก็ยังเป็นสิวอีกนะคะ โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะผิดพลาดตรงไหนนะคะ ทำไมถึงเกิดขึ้นมาอีกนะคะ ลองไปฟังคลิป EP หก นะคะ คลิปนั้นยิ่งสุขได้ ขึ้นหน้าปกไว้ว่า พบแล้วสิวหายไป แต่ทำไมถึงกลับมาเป็นอีกนะคะ ได้บอกถึงสาเหตุของการเกิดสิว ได้บอกถึงวิธีการป้องกันกลับมาเป็นสิวอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะคะ สำหรับคนที่รักษาสิวไม่หายสักทีนะคะ ก็ช่วยกดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยิ่งสุขด้วยนะคะ คลิปนี้ยิ่งสุขต้องขอลาไปก่อนค่ะ